ถ้ำแสงเพชรไหมเนาะ วัดบนภูเนาะจะมีพระพุทธรูปใหญ่องค์หนึ่งเนาะยืนหันหน้ามาฝั่งทางนี้แหละเนาะ น่าจะใช่เนาะ มองวิวสวยๆเนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท อุทยานภูผาผึ้ง ภูสิงห์ภูผาผึ้งเนาะ ครับเซอร์ชา Channel ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยสีโท โครงการชลประทานอำนาจเจริญเนาะ ตรงนี้ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเดินเข้าไปนี่เนาะ อุทยานภูสิงห์เนาะ เดี๋ยวจะพา เข้าไปฝั่งทางนี้เนาะ ทางนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่เนาะ ไป เราจะเดินเข้าตรงโน้นเลย ทางเดินเข้าไปเนาะก็จะมีสะพานข้าม นี่ก็มี เจ้าหน้าที่ บริการเนี่ยเนาะช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บค่าผ่านเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะเจ้าหน้าที่ นั่งคอยให้บริการอยู่เนาะช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บ ค่าบริการเนี่ยครับก็เป็นสะพาน เนาะ ข้างบนแล้วก็เป็นที่พักเนาะข้างบน เนาะมาถึงตรงนี้ จะมองไปโน่นแล้วเนาะ สะพานไปตรงนี้ก็ได้เนาะ ที่พักเนาะ ขึ้นไปดูหน่อยเนาะ เดินไปไกลนะเนาะทางเราก็มีเนาะ ต้น ดอกจานเนาะ เรียงเป็นแถวเลย สวยงามเนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท นี่ทางเดิน ข้างล่างเนาะ เขียนป้ายบอกเนาะร้านอาหาร ห้องน้ำเขียนบอกเนาะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นที่นั่งพักกันเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนเนาะแล้วค่อยลงไปข้างล่าง เนาะ เนาะเพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีทางเดินลงมาเนาะเพราะมีบ้านพักอยู่ข้างบน เดินลงมาเนาะ มาตรงนี้ก็ อย่าลืมเก็บขยะกลับไปด้วยนะครับเนาะ ทาง ตรงนี้ไม่มีถังขยะให้ทิ้งนะครับ ให้เก็บกลับไปด้วยไปทิ้งที่บ้านเนาะหรือทิ้งที่เก็บขยะที่อื่นเนาะ จะได้รักษาความสะอาดไปด้วย จะได้น่าเที่ยวเนาะ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ อาหารอยู่ตรงนี้เนาะ คนมาเที่ยว ที่นั่งพักเนาะ เย็นๆเลยนี่ ตรงนี้ นี่ไง ที่นั่งพัก นักท่องเที่ยว เที่ยวเหนื่อยแล้วก็นั่ง ทานอาหารตรงนี้เนาะ มีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะ ที่นั่งพัก มีที่นั่งพักให้เรียบร้อยเนาะ ทางลงก็มีแต่ตรงนี้จะมีหญ้าเยอะนะเนาะ แต่ยังไม่ได้ตัดเนาะ นี่ครับ มองวิวสวยๆเนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท อุทยานภูผาผึ้ง ภูสิงห์ภูผาผึ้งเนาะ เราก็จะลงตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้ไหมเนาะ เพราะว่าดู พื้น มันก็ไม่ขรุไม่ขะอะไรเนาะมันเป็นทรายอะเนาะ น้ำลดมาถึงนี่เลย ตอนนี้ก็จะเป็นหินนี่เนาะ ช่วงนี้ ตรงนี้น่าจะมีก้อนหินเนาะโน่น จากโน่นแหละ จะเป็นแนวอยู่เนาะ หรือว่า เอามาวาง แต่ไม่น่าใช่เนาะน่าจะเป็นหิน ธรรมชาติของมันนะเนาะ น้ำเพิ่งจะลดไปนะเนี่ย ยังชื้นอยู่ตรงนี้ เนาะ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยสีโท อุทยานแห่งชาติ ภูผาผึ้งภูสิงห์นะเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเดินโน่นเนาะเดินตามโน่นเนาะ เนี่ย ละ ตรงฝั่งเนาะ จะมีทางเดินสะดวกสบายเนาะ ตรงโน้นไม่รู้อะไรเนาะ นี่ครับ ฮักนะอเจ้าหาดห้วยสีโท แอดอำนาจเจริญ ใครจะมาเที่ยว มาพักผ่อนเนาะ ช่วงนี้ ยังไม่ได้เปิดให้เที่ยวอย่างเป็นทางการเนาะ ถ้าเปิดให้เที่ยวอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีการ เก็บ ค่าบริการเนาะ ฝั่งทางโน้นไม่รู้บ้านอะไรเนาะ เราจะขึ้นไปเดินตรงโน้นเนาะ ไปดูข้างบน นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท ก็ไม่ได้ใหญ่ นักหนาแล้วเนาะมันก็ไปตามเขานั่นแหละ สวยเนาะ ตรงพระยืนน่าจะเป็น ใช่ ถ้ำแสงเพชรไหมเนาะ วัดบนภูเนาะจะมีพระพุทธรูปใหญ่องค์หนึ่งเนาะยืนหันหน้ามาฝั่งทางนี้แหละ น่าจะใช่เนาะ สวยงามเนาะ สวยงามแต่ คือ มาวิ่งออกกำลังกายก็ได้นี่เนาะ วิ่งกลับไปกลับมาเนี่ยมองวิวไปด้วยเนาะ ตรงนั้นก็ สูบน้ำไปใช้เนาะ เราก็เดินมาซะ ไกลแล้วเนาะ เหมือนกันนะเนี่ย นี่เนาะ ด้านหลัง เขื่อน ด้านหลังอ่างเก็บน้ำเนาะ ประตูน้ำมันอยู่โน่นเนาะ ไปดูหน่อยเนาะ ฝั่งโน้นก็จะมีบ้าน อยู่นะฝั่งโน้น พาท่านผู้ชมมาดู มาเที่ยว อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท นี่ภูอะไรนี่ ใช่ภูผาผึ้งไหม หรือว่าไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันอยู่ใน อุทยานภูผาผึ้งอยู่เนาะภูสิงห์ ภูผาผึ้งภูสิงห์อะเนาะ เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมเนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท ท่านผู้ชมเดินเล่นเนาะ เดินดู วิวสวยๆเนาะ เรื่องแดดไม่ต้องห่วงนะวันนี้แดด จริง เป็นประตู ตรงนี้เนาะ ประตูน้ำล้นอยู่ฝั่งทางนี้ น่าจะมีทางลงมาไหมเนาะ ยังไง ประตูน้ำอยู่ตรงนี้เนาะ พอน้ำมันล้นก็มานี่เนาะ นอนเนาะพระ ใช่แล้วล่ะเนาะ ตรงที่วัดถ้ำแสงเพชรนะเนาะ วัดบนภูเนาะจะมีพระพุทธรูปอยู่ข้างบน องค์หนึ่งเนาะพระยืน ใช่แล้วแหละ ประตูน้ำ ประมาณนี้ จะมาโผล่ตรงนี้เนาะ น้ำมันล้น ไหลลงนี่ น่าจะเป็นห้วยสีโทแหล้วเนาะ เพราะชื่ออ่างเก็บน้ำก็อ่างเก็บน้ำห้วยสีโทอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสีโท หรือห้วยสีโทเนาะอยู่ข้างล่าง ตรงที่ปล่อยน้ำลงไปนี่เนาะ ตรงนั้นมีท่อน้ำด้วยเนาะ ใช่ท่อน้ำไหมนะ น่าจะใช่เนาะ เอาไปใช้ แล้วก็จะมาขอปิดคลิปไว้ บนสันเขื่อนนี่แหละเนาะ บนสันเขื่อนห้วยสีโท ก็ อย่าลืมเข้าไป กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ